สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะพามาหาเห็ดครับ วันนี้สภาพป่าโดยรอบครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ เห็ดที่เราจะหาวันนี้ครับ เป็นเห็ดระโงกนะครับ ส่วนมากจะเป็นเห็ดระโงกนะครับ นี่ครับ มาดูเลยดอกแรกเลยครับ ประเดิมเลยครับ หลังจากเราไปป่าหินมานะ นี่ครับ มาดูใกล้ๆครับ เนี่ยครับไม่ได้มีการปักแต่อย่างใดนะครับ นี่ครับ เขาทำการตัดนะครับ นี่ครับ ดอกใหญ่มากครับ ขอแบบนี้10 ดอกก็พอครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ให้ดูกันยาวๆเลยนะครับ EP นี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ นี่ครับ ดอกนึงครับ อาจจะไม่มีคนเก็บครับ เน่าครับตัดออกแล้วครับ นี่ดอกบานนะครับ วันนี้อาจจะไม่มีคนมานะครับ นี่ครับนี่เป็นเห็ดระโงกเหลืองนะ มาดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับอีกดอกนะครับ นี่ครับ อีก2 ดอกนะครับ นี่ครับ เราก็จะหาเลาะ ตาม คลองน้ำที่ไหลมาครับ เพราะว่าความชุ่มชื้นเขาก็จะยังอยู่นะครับ สภาพบรรยากาศก็ พอใช้ได้ครับ นี่ครับเจอแล้วครับเห็ดระโงกอีก2 ดอกครับ นี่ครับ2 ดอกนะ นี่ครับเราก็จะ ไปหากันต่อครับ ผมขอหยุด ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เยอะหรือเปล่าครับ มาดูนะครับ โอ้ นี่ครับ ดอกนึงครับ เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขานกยูงนะครับ แก่แล้วครับ เราก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ให้เขาแพร่เชื้อต่อไปครับ ปีหน้าเราจะได้มีเก็บอีกนะครับ พอละ นี่ครับ หลังจากเราหาไปสักพักครับ เราก็ได้พอแกงแล้วเนาะ เราก็จะกลับแล้วครับ เรามาดูผลงานกันเลยครับ นี่ครับคือผลงานเราวันนี้ครับ ดูครับ ดูเห็ดระโงกครับ นี่ เป็นเห็ดระโงกขาวนะครับ ดอกใหญ่มากครับ ก็จะพอแกงครับ เราก็จะกลับบ้านแล้วครับ EP นี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ไว้ EP หลังเดี๋ยวผมมาทำคลิปใหม่ๆ ให้ดูเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณครับ